สวัสดีครับ ผมกิติพงษ์แท้ขอที่ปรึกษาการขายและผู้ฝึกสอนฝ่ายขายบริษัทโตโยต้าเพิร์ลสาขาเจ้าฟ้าครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้มีการแนะนำรถเวลอสให้กับทุกท่านได้ทราบถึงสเปคฟังก์ชันต่างๆ ว่ารถมีอะไรให้มาบ้าง และในวันนี้ครับตั้มจะมาแนะนำวิธีการใช้งานต่างๆ ในฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดการปิดนะครับรวมถึงวิธีการพับเบาะและการตั้งค่าต่างๆ ภายในรถครับ สิ่งแรกนะครับที่ตั้มอยากจะแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้ทราบนะครับ ก็คือในส่วนของกุญแจรีโมทนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นรีโมททั่วไปจะมีสวิตช์ในส่วนของตัวปลดล็อก และสวิตช์ในตัวของล็อกรถ แต่เจ้าเวลอสคันนี้ครับมามีเพียงสวิตช์เดียวเท่านั้น แล้วเราจะล็อกรถอย่างไรนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ ตรงโลโก้โตโยต้าด้านนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์เป็นของตัวล็อกรถ เรากดที่ปุ่มนะ ตรงโลโก้โตโยต้านะครับ อย่างนี้คือล็อกรถ อย่างนี้คือปลดล็อกรถ และเมื่อกุญแจเป็นลักษณะอย่างนี้ ทุกท่านก็คงทราบกันอยู่แล้วว่า ลักษณะของกุญแจจะเป็นแบบ keyless ดังนั้นครับ เวลาการใช้งานในส่วนของระบบ Smart Entry นะครับสำหรับเจ้าเวลอสเราสัมผัสบริเวณ สอง ขีดทางด้านนี้ ซึ่งเราจะมีระบบ keyless ตรงบริเวณประตูคู่หน้าและประตูฝาท้าย โดยคู่หน้าเราสัมผัสเพียงเท่านี้นะครับ รถก็จะปลดล็อกให้ หรือหากเราต้องการล็อกรถนะครับ ก็เพียงสัมผัสที่ ตำแหน่งเดิม ก็สามารถล็อกรถได้เช่นกัน ในส่วนของ Smart Entry อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ คือด้านฝาท้ายนะครับ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับ หากเรามีกุญแจเราสามารถปลดล็อกได้ และสามารถเปิดฝาท้ายได้เลยนะจะมีสวิตช์ที่เป็นขนาดใหญ่ และสวิตช์ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ไว้เพื่อปลดล็อก ในส่วนของขนาดเล็กนะครับ เวลาเรากดนะครับ เวลาเรากดตัวเล็กนะครับ ก็จะเป็นการล็อกรถนะครับผม ดังนั้นในส่วนของ Smart Entry ของ Veloz เนี่ยก็จะมีทั้ง สาม ตำแหน่งคือประตูคู่หน้า และในส่วนของประตูท้ายรถนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าครับ เมื่อเราทำความเข้าใจการใช้งานของกุญแจกันที่เรียบร้อยนะ รวมถึงระบบ Smart Entry กันที่เรียบร้อย พอเราขึ้นรถได้ สิ่งแรกที่ต้องทำแน่นอนครับ สตาร์ทรถ การสตาร์ทนะครับก็เป็นระบบ Push Start นะครับ ซึ่งวิธีการจะสตาร์ทเราจะเป็นต้องเหยียบเบรก ถ้าไม่เหยียบเบรกนะครับ กดหนึ่งครั้ง มันจะเป็นการเปิดระบบเบื้องต้นนะครับ ซึ่งจะใช้งานในส่วนของวิทยุได้ แต่แอร์ยังใช้ไม่ได้ หลังจากนั้นครับ หากกดอีกหนึ่งครั้ง เป็นการเปิดระบบแบบ เอ ซี ซี on คล้ายๆของกุญแจเสียบบิดสตาร์ทนั่นแหละครับ บิดครั้งที่ หนึ่ง บิดครั้งที่ สอง ตรงนี้สามารถเปิดแอร์ได้ แต่เราจะเปิดได้ในส่วนของพัดลม ความเย็นอาจจะยังไม่มีเพราะเครื่องยนต์ยังไม่ได้ทำงาน และถ้ากดโดยที่ไม่เหยียบเบรก กดลงไป มันก็จะเป็นการปิดระบบต่างๆ แต่ถ้าต้องการสตาร์ทครับง่ายๆ โดยการเหยียบเบรกให้มีไฟสีเขียวขึ้น และทำการกดและปล่อย เพียงเท่านี้ก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วครับ เมื่อเราทำการสตาร์ทเสร็จแล้ว สิ่งที่ทุกคนทำต่อไปก็คือการเปิดแอร์ แอร์ของ Veloz นะครับ ก็จะเป็นแบบอัตโนมัติ ซึ่งเราสามารถกด คำว่า auto ในส่วนของ auto คือระดับพัดลมจะทำงานอัตโนมัติ สัมพันธ์กับอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ เมื่อผมปรับตั้งอุณหภูมิที่มันต่ำมากๆ แล้วตอนนี้ภายในห้องโดยสารมันร้อน พัดลมจะทำงานด้วยความแรงเพื่อทำให้ภายในห้องโดยสารเย็น หลังจากที่อุณหภูมิเย็นตามที่ตั้งไว้ ระดับพัดลมก็จะลดลงมาเองให้อัตโนมัติ หรือสามารถปรับระดับพัดลมได้ทางด้านนี้ ปรับอุณหภูมิทางด้านนี้ ไฟ เอ ซี ตรงนี้ต้องติดนะ ถ้าไม่ติดก็จะออกแต่พัดลมจะไม่เย็น ไฟนี้ก็คือจะใช้อากาศหมุนเวียนภายในห้องโดยสารนะครับ หากเราทำการปลด เราก็จะเอาอากาศจากภายนอกเนี่ยเข้ามา อาจจะทำให้มีกลิ่น หากเราจอดรถตามคันข้างหน้า ซึ่งสตาร์ทเครื่องเหมือนกันก็จะทำให้กลิ่นไอเสียเข้ามาด้วยเช่นกัน เมื่อเปิดแอร์เย็นเรียบร้อยนี้เราก็พร้อมที่จะขับออกเดินทางแล้วนะครับ ซึ่งเกียร์ด้านนี้นะครับ เป็นเกียร์ แบบอัตโนมัติ พร้อมระบบ Sequential Shift การจะเข้าเกียร์ก็ทำการเหยียบเบรกเลื่อนตำแหน่งเกียร์ และสามารถผลักเข้าหาตัวเองนะครับ เพื่อทำการควบคุมเกียร์ได้เอง โดยหากลูกค้าเข้าโหมด Sequential Shift นะครับคุณลูกค้าจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนเกียร์เอง โดยการผลักไปข้างหน้านะครับ คือการเพิ่ม ส่วนดึงลงมาเท่ากับลดเกียร์ลงมานะครับ เป็นลักษณะของอัตโนมัติกึ่ง manual ทำให้ลูกค้าสามารถขับขี่ได้แบบมีความสนุกอารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเบรกมือนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเจ้า Veloz ให้มาเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ ซึ่งเวลาเราต้องการปลดเบรกมือนะครับ เราจำเป็นต้องเหยียบเบรก ตอนนี้ถ้าผมไม่เหยียบเบรกนะ ปลดปลดเห็นไหมครับ ระบบจะแจ้งว่าให้คุณเหยียบเบรกเพื่อความปลอดภัย ยกตัวอย่างผมเหยียบเบรกนะครับ แล้วผมทำการกดลง เท่านี้ก็ทำการปลดเบรกมือได้ หรือถ้าต้องการดึงเบรกมือครับ ก็ทำการดึงขึ้นลักษณะอย่างนี้นะครับ สิ่งที่มันคอยอำนวยความสะดวกของเรานะครับ เจ้าเบรกมือไฟฟ้านอกจากให้ความสะดวกสบายแล้ว ยังให้ความปลอดภัยด้วย เช่น เมื่อผมทำการเข้าเกียร์ เพื่อจะขับ แต่ผมยังไม่ได้ลงเบรกมือ ถ้าเราเหยียบคันเร่ง ระบบจะยังไม่ปลดล็อกให้ แต่สิ่งที่พิเศษเลยครับ เมื่อเราคาดเข็มขัดนิรภัยครับ ผมบอกเลยเจ้าคันนี้เนาะให้ความสะดวกและปลอดภัยจริงๆ เมื่อทำการ คาดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อยเนาะความปลอดภัยในการขับขี่เบรกมือยังไม่ปลดให้ แต่พอผมกดคันเร่งเบาๆ ระบบจะปลดเบรกมือให้เองอัตโนมัติ ถึงได้บอกว่าเจ้า Veloz เนี่ยให้ความสะดวกสบายมากจริงๆครับ เมื่อให้เบรกมือไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ก็ย่อมพ่วงมากับ auto hold brake นะครับ ซึ่งลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลาเราขับรถไปจอดติดไฟแดง เราสามารถกดสวิตช์ด้านนี้ ตำแหน่งไฟจะแสดงให้ที่หน้าจอ แล้วเราสามารถถอนเท้าออกจากเบรกได้เลย รถก็จะไม่เคลื่อนที่ ซึ่งทำให้เราเนี่ยลดอาการเมื่อยล้า หรือไม่จำเป็นที่จะต้องเหยียบเบรกไว้ตลอดเวลาขณะรถติดไฟแดงนะครับ และในส่วนของตำแหน่งด้านนี้นะครับ ก็เหมาะสมมากๆในการออกแบบ ก็จะทำให้เห็นว่าเราสามารถวางโทรศัพท์ ไว้ได้เลย และยังมาพร้อมกับในส่วนของระบบ Wireless Charger ซึ่งโทรศัพท์ของท่านใดรองรับ Wireless Charger นะครับ ท่านสามารถวางและกดสวิตช์นะครับ เพียงเท่านี้ครับ จะทำการชาร์จให้เอง เรามาดูในส่วนของเครื่องเสียงกันบ้างนะครับ การออกแบบเครื่องเสียงนะครับ ให้เครื่องเสียงมาก็ขนาดใหญ่ เป็นระบบแบบทัชสกรีน รองรับ Auto Android รองรับ Apple CarPlay ซึ่งทำให้การใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น ในส่วนของช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ จะไม่ได้อยู่ตำแหน่งของเครื่องเสียงตามปกตินะครับ ซึ่งช่องเสียบ ยู เอส บี ของเจ้า Veloz คันนี้จะอยู่บริเวณทางด้านข้างนะครับ โดยเจ้า Veloz คันนี้ก็จะให้ช่องเสียบ ยู เอส บี ทางด้านหน้าเนี่ยมาถึง สอง ตำแหน่ง โดยตำแหน่งการเสียบนะครับ มันมี สอง ช่องก็จริง สังเกตให้ดีนะครับ บริเวณฝาปิดเขาเนี่ยเขาจะบอกว่าตำแหน่งไหนที่จะเป็นการเชื่อมต่อเข้ากับตัวเครื่องเสียงนะครับ ส่วนตำแหน่งไหนที่จะปล่อยกระแสไฟเท่านั้น ดังนั้นหากเราเสียบผิดตำแหน่งก็ไม่สามารถใช้งานในส่วนของ Auto Android หรือ Apple CarPlay ได้นะครับ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ รวมถึงสิ่งที่ให้มายังมีความปลอดภัยมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองภาพรอบคันครับ ซึ่งเราสามารถปรับมุมมองของกล้องได้ โดยจะมีสวิตช์อยู่ที่พวงมาลัยทางด้านนี้ สวิตช์ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวควบคุมกล้อง โดยเราสามารถกดด้านนี้เราก็จะเห็นตำแหน่งของทางด้านซ้ายนะครับ หรือกดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นภาพจำลองจากทางด้านบนและก็จากทางด้านท้าย หรือในกรณีที่มีการเดินหน้ารถนะครับ เราก็จะมีในส่วนของกล้องทางด้านหน้า เราสามารถปรับควบคุมได้จากสวิตช์ตรงพวงมาลัยเช่นเดิมด้านนี้ ก็จะทำให้มองเห็น อย่างทางมุมนี้นะครับ ก็คือตัวจำลอง ภาพมุมสูงเอามาประมวลภาพรวมถึงกล้องทางด้านหน้าเห็นไหมหรือกดหนึ่งครั้งครับ ก็จะเห็นในส่วนของภาพฝั่งกล้องที่ซ่อนอยู่ใต้กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับทำให้เราเห็นว่ามีอะไรอยู่บริเวณทางด้านข้างไหมทำให้เราขับขี่ออกไปได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย หรือกดอีกหนึ่งครั้งครับ ก็จะเป็นแบบกล้องทางด้านหน้าอย่างเดียว ซึ่งกล้องมองภาพรอบคัน Panoramic View Monitor เนี่ยสามารถปรับตำแหน่งของกล้องได้จากสวิตช์ที่พวงมาลัยทางด้านนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของมาตรวัดนะครับ สำหรับเจ้า Veloz ก็จะให้มาตรวัดที่เป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที จอสีขนาด เจ็ด นิ้ว โดยมาตรวัดนะครับก็จะแสดงข้อมูลการขับขี่ของตัวรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันโดยเฉลี่ย หรือระยะทางที่สามารถขับได้จากน้ำมันที่มีอยู่ในถังนะรวมถึงแสดงข้อมูลต่างๆ และสามารถตั้งค่าฟังก์ชันของหน้าจอแสดงข้อมูลรวมการขับขี่ หน้าจอ display ได้หลากหลาย ตั้งค่าฟังก์ชันการใช้งานของรถได้หลากหลาย ซึ่งตั้งค่าอย่างไร เดี๋ยวตั้มแนะนำให้เลยครับ เรากดไปที่ฟันเฟืองครับผม สิ่งแรกเลยนะครับ เราสามารถตั้งค่าความสว่างของหน้าจอได้นะครับ โดยเราสามารถตั้งค่าได้ถึง สิบ ระดับนะครับ ซึ่งในกรณีที่เราขับกลางคืนแล้วไฟหน้าจอรบกวนสายตามากเกินไป เราก็ลดระดับความสว่างหน้าจอให้ลดลงนะครับ เพื่อทำให้ลดการรบกวนสายตาครับ สองนะครับ ตั้งค่าในส่วนของเวลาและวันที่นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้เป็นรูปแบบของ สิบสอง ชั่วโมงหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็สามารถตั้งค่าได้ครับ สาม ในส่วนของ Display ตรงนี้เราสามารถออกแบบได้ถึง สี่ แบบด้วยกันแบบที่หนึ่งจะเป็นหน้าจอลักษณะนี้นะครับ สำหรับแบบที่สองครับ ก็จะเป็นลักษณะวงกลมอย่างนี้นะครับ หรือแบบที่สามครับ และแบบที่สี่ครับ เราก็สามารถเลือกใช้งานได้ตามความชอบนะครับ สี่นะครับ การตั้งค่าหน้าจอนะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าในส่วนของไฟบ่งชี้ Eco Indicator อัตราการประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ยหลังการเติมน้ำมัน เราสามารถ reset Trip A ได้อัตโนมัติหลังจากการเติมน้ำมัน หรือนะครับภาพเคลื่อนไหวขณะเริ่มต้น รวมถึงประเภทภาพเคลื่อนไหวจะเป็นแบบ standard นะครับ องศาการเลี้ยว และคู่มือการคู่มือแบบ Drive Mode นะครับ ห้านะครับ ในส่วนของการตั้งค่าสัญญาณเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหากรถคันข้างหน้ากำลังเคลื่อนที่ เราสามารถปรับระดับเสียงเตือนให้เสียงดังหรือเสียงเบาได้นะครับ เสียงเตือนเมื่อขับรถออกนอกเลนนะครับ เสียงไฟเลี้ยวยังสามารถตั้งค่าได้อีก สาม แบบด้วยกันนะครับ โดยแบบที่หนึ่งนะครับ เสียงจะดังลักษณะนี้ แบบที่สองครับ และแบบที่สามครับ ทั้งนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ตามความต้องการนะครับ หก นะครับ ในส่วนของการตั้งค่าวันที่แจ้งเตือน โดยสามารถตั้งค่าได้ถึง สิบ วันด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหมวดหมู่ให้หรือจะไม่กำหนดก็ได้ เช่น การตั้งค่าหมวดหมู่ครับ การตั้งค่าเตือนวันเกิดนะครับ เราสามารถเลือกวันวันเดือนปีได้ นะครับ การตั้งค่าวันครบรอบ อาจจะเป็นวันครบรอบแต่งงานนะครับผม การตั้งค่าวันตรวจสภาพรถยนต์ เราก็สามารถกำหนดวันได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เราเนี่ยไม่ลืมนะครับ หรือสามารถวางแผนล่วงหน้าได้อย่างเหมาะสมนะครับ เจ็ด นะครับ ในส่วนของการตั้งค่ารถยนต์นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้ในส่วนของกล้องหน้า ไว้เพื่อตรวจจับนะครับ เมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่เราสามารถเปิดปิดได้ และยังสามารถตั้งเวลาเตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนตัวได้อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าการเปิดปิดระบบ Blind Spot Monitor Rear Cross Traffic Alert นะครับ ตั้งค่าตัวล็อกประตู ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ล็อกการล็อกประตูเนี่ยก็จะเป็นแบบ Speed Auto Door Lock แต่เราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ เช่นเราต้องการให้ล็อกประตูเมื่อมีการเปลี่ยนเกียร์นะครับ แล้วก็เมื่อผมเข้าเกียร์นะครับ อย่างนี้ประตูก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะครับผม นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าได้หลากหลายเลยครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับแปดนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าการบำรุงรักษา เราสามารถตั้งค่าให้มีการแจ้งเตือนในการนำรถเข้าศูนย์บริการได้นะครับ เช่นที่ หนึ่งพัน กิโล หรือที่ หนึ่งหมื่น กิโล เราก็สามารถตั้งค่าได้ตรง เก้า นะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เราสามารถตั้งค่ารีเซ็ตการเตือนน้ำมันเครื่องเสื่อมเสื่อมสภาพได้อีกด้วย โดยเราจะทำการตั้งค่าเพื่อทำการรีเซ็ตหรือไม่ก็ได้ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าครับ สิบ ครับ หากเราตั้งค่าไปตั้งค่ามา เริ่มสับสน ตั้งค่าเริ่มต้นเลยครับ มันจะกลับไปสู่ของการตั้งค่าที่มาจากโรงงานครับ และสุดท้ายครับ ในส่วนของภาษาของจอแสดงข้อมูลรวมการขับขี่ สามารถเลือกภาษาได้ถึง เจ็ด ภาษาด้วยกันนะครับ โดยก็จะมีภาษาไทยให้เลือกใช้งานได้อีกด้วยนะครับ ก็สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ อย่างที่เรียนให้ทราบครับว่ารถคันนี้ความปลอดภัยครบครันมากจริงๆ และยังมีระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน โดยท่านผู้ใช้งานสามารถปิดการใช้งานได้ โดยสวิตช์จะอยู่บริเวณทางด้านข้างทางด้านนี้ เราสามารถกดหนึ่งครั้งอย่างนี้นะครับ ก็จะมีการปิดในส่วนของระบบ Lane Departure Alert หรือถ้าทำการกดแช่ไว้ ก็จะปิดในส่วนของระบบ Pre-Collision System อีกด้วย ซึ่งสวิตช์ตัวนี้ครับจะควบคุมการทำงานของระบบ Pre-Collision System และระบบ Lane Departure Alert นะครับ หากท่านกดหนึ่งครั้งจะเป็นการเปิดหรือปิดระบบ Lane Departure Alert หากท่านทำการกดแช่นะครับ จะเป็นการเปิดหรือปิดของระบบ Pre-Collision System นอกจากฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงความปลอดภัยนะครับ ที่สำคัญครับ เขาบอกว่าเจ้า Veloz คันนี้เนี่ยสามารถปรับเบาะได้ถึง เจ็ด แบบด้วยกัน เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน มีวิธีเทคนิคการปรับยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ตั้มพาไปชมกันต่อเนื่องเลยครับ แบบที่หนึ่งครับ Big Room ครับ คือปรับแถวที่สองและแถวที่สามลง โดยการปรับเบาะแถวที่สองนะครับ ตำแหน่งการปรับเบาะจะอยู่บริเวณทางด้านนี้ โยกมาทางด้านหน้าครับ อย่างนี้เห็นไหมครับเนาะ แล้วก็ปรับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ พับลงให้เรียบร้อย ด้านหลังนะครับ ก็เพียงยกทางด้านนี้นะครับขึ้นนะครับ ยกเบาะทางด้านนี้ขึ้นเห็นไหมครับ นี่คือปรับแบบแบบที่หนึ่งครับ ของแบบที่สองนะครับ เราจะปรับแบบ small room คือให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระบ้างนะครับผม ก็คือปรับในส่วนของเบาะแถวที่สามลง ลงไปลักษณะนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ แบบที่สามนะครับเขาเรียกว่าแบบ relax mode นะครับ ก็คือในส่วนของปรับเบาะคนขับหรือผู้โดยสารทางด้านหน้านะครับ ปรับเบาะนอนลงมาแบบแรกเนาะ วิธีการถอดหมอนนะครับ คุณควรปรับเบาะลงไปก่อน ถ้าคุณไม่ปรับเบาะลงไปคุณจะถอดหมอนไม่ได้เห็นไหมครับ มันจะติดเนาะ คุณแนะนำให้ปรับลงไปอย่างนี้ก่อนนะครับ ถอดหมอนเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนเบาะมาให้สุดเลย เลื่อนเบาะมาให้สุดทางด้านหน้า แล้วปรับตัวนี้ลงไป ทำให้เบาะชิดกันลักษณะนี้ อย่างนี้เราเรียกว่าปรับแบบ Relax Mode นะครับสำหรับแบบที่สี่นะครับก็จะเป็นแบบ Day Bed คือปรับเบาะแถวสองนะครับเอนราบลงไป กับเบาะแถวที่สามนะครับรวมกันโดยทั้งหมดนี้จำเป็นต้องทำการถอดหมอนออกก่อนเช่นเดิมครับ อ่า ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับตอนนี้เราก็พับกันมาทั้งหมดสี่แบบแล้วนะครับเราไปดูแบบที่ห้ากันต่อครับแบบ Long Stuff ครับคือการพับเบาะแถวที่แถวที่สองนะครับคือพับตรงกลางเบาะตรงกลางนะครับตัวดึงอยู่นะครับไม่ดึงตรงๆนะครับต้องดึงขึ้นลักษณะนี้นะครับถ้าคุณดึงตรงๆมันดึงไม่ได้ต้องดึงขึ้นนะครับแล้วพับเบาะลงมาและพับเบาะแถวที่สองและแถวที่สาม ทำให้เราสามารถวางของทางด้านหลังได้และหากมีสิ่งของที่ยื่นไปทางด้านหน้าลักษณะยาวหน่อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราไปต่อกันแบบที่หกเลยนะครับ Free Form นะครับคือพับเบาะด้านหลังนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยราบลงไปเสร็จแล้วพับเบาะแถวกลางครับ ทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวานะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้างใดข้างหนึ่งอย่างนี้นะครับก็จะเป็นแบบ Free Form ครับผม แบบสุดท้ายครับแบบที่เจ็ดแบบ Cabinet ครับก็คือการปรับเบาะแถวที่สามนะครับ การพับเบาะแถวที่สามด้านซ้ายหรือด้านขวาอย่างใดอย่างหนึ่งแบบนี้เราก็จะเรียกแบบ Cabinet ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการปรับเบาะการใช้งานให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้ใช้รถนะครับหรือผู้โดยสารนะครับโดยสามารถปรับได้มากถึงเจ็ดแบบด้วยกันเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคลิปนี้แนะนำการใช้งานฟังก์ชันต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกหรือสิ่งที่ให้มากับเจ้า Veloz รุ่นพรีเมียมคันนี้ ตั้มก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ใช้รถอยู่นะครับจะได้ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าหรือสำหรับท่านใดที่กำลังรอรถ Veloz อยู่นะครับก็สามารถศึกษาข้อมูลการใช้งานก่อนเพื่อที่เมื่อท่านรับรถกลับมาแล้วท่านก็สามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วและสะดวกมากยิ่งขึ้นและก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับอย่างไรแล้วตั้มก็ฝากกดติดตามนะครับหรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ตั้มด้วยนะครับและในคลิปหน้าตั้มจะมาแนะนำรถรุ่นใดกันอีกนั้นฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ